สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ FT Review ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนที่เป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ macOS ปะทะ Windows ใครดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญ 2 ท่านเนาะ โอเค เราเลิก roleplay ก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญ 2 คนก็คือฝั่งนี้ก็คือเป็นพี่เพลงที่เป็นตัวแทนของฝั่ง Windows แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือน้องอุ๋ยที่เป็นตัวแทนของฝั่ง macOS ถามทั้งสองคนก่อนอ่ะพี่เพลงก่อนก็ได้จำได้ไหมว่าซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องแรกมาทำไม
แน่นอนว่าชาวเกมเมอร์อย่างเราก็ต้องซื้อมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะก่อนเลย งานการอะไรไม่ต้องทำเล่นเกมอย่างเดียว
ซื้อ ตั้งแต่ตอนไหนล่ะ
โหเริ่มเล่นเกมแบบว่ามีคอมครั้งแรกอะช่วงมต้นอะมหนึ่งประมาณนั้นเลยใช่ช่วงบุกเบิกเลย
แล้วน้องอุ๋ยล่ะ
ของอุ๋ยคืออุ๋ยไม่เคยมีคอมนะคืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังคือตอนสมัยที่อุ๋ยเด็กมากๆอะคือบ้านอุ๋ยแบบว่าลุงอะเปิดร้านคอมพิวเตอร์เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อไปทำไมในเมื่อเรามีร้านของเรานึกภาพออกปะเราจะซื้อทำไมล่ะเราก็ไปร้านลุงเราสิก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีแต่ว่าพอน้ำท่วม54หายไปหมดแล้วตั้งแต่นั้นมันก็เลยเป็น feel เหมือนแบบว่าเหมือนเราก็มีโทรศัพท์แล้วก็แบบตอนเราเรียนมัธยมตอนนั้นก็ไม่จำเป็นต้องคอมบ้านเราก็ไปห้องสมุดดิแล้วก็ไปปริ้น2-3 บาทอะไรเงี้ยส่งครู
เฮ้ย คือขอนอกเรื่องหน่อยเป็นคนที่ใช้ทรัพยากรของคนอื่นแบบ
เออคุ้ม
ได้คุ้มค่ามาก
ค่ะ
จริง
คุ้มมากอะ
ไม่คิดจะอยากมีเองเลย
ไม่มี
แล้วทำไมน้องอุ๋ยถึงเลือก macOS เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรก
คือต้องอย่างงี้ก่อนคือเท้าความก่อนว่าอุ๋ยอะไม่เคยแบบว่าใช้โทรศัพท์ที่แบบว่าไม่ใช่ Apple เลยอะเอางี้ก่อนคือไม่เคย
คือใช้ Apple มาตลอด
เออคือใช้ Apple มาโดยตลอดถ้าไม่นับ Samsung Champ Kitty นะคะตอนป3ไม่นับใช่เปล่า
เก่ามาก
เออ Samsung Champ Kitty เอาไว้ฟังเพลงเธอคือดวงใจของฉันของออปองศักดิ์ และทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็ใช้ iPhone จำได้ว่าเราใช้ iPhone มาตลอดตั้งแต่ต้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในนวัตกรรม AirDrop คือโคตรจะอึ้งอะตอนนั้นเรารู้จักแค่บลูทูธแต่ AirDrop มันมาได้ยังไงเนี่ยคือสงสัยไงแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันตุ๊ดๆเฮ้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราโหลดไฟล์เป็นวันอะไรเงี้ยพอมาถึงมหาลัยเงี้ยค่ะก็ขยับไปเป็น iPad พอเป็น iPad ปุ๊บโทรศัพท์ก็ iPhone
อืม
ใช้ iPad อีกทีนี้ AirDrop กันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยง่ายมากไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยส่ง LINE หน่อยเออ ยังไงก็ไม่ได้เรียนแล้วก็รู้สึกว่าอ๋ออุ๋ยเรียนนิเทศใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบเพื่อนรอบข้างส่วนใหญ่อะก็จะแบบค่อนข้างที่จะเชียร์ว่าแบบเฮ้ยถ้าตัดต่ออะคุณก็ต้องเลือกแบบว่า PC ไปสิ Windows สิจะได้แบบไม่ร้อนไม่อะไรอะไรเงี้ยแต่อุ๋ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่แบบฉันถ้าตัดอะคือตอนที่เราทำงานนึกภาพออกเปล่ามันต้องโก้สิวะ
อืม
ก็เลยลองใช้ Mac ของเพื่อนตอนนั้นเป็น MacBook Pro M1 เออนั่นแหละก็ลองใช้ดูแล้วปรากฏว่ามันลื่นมากคือไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ใช้อะไรเลยอะเราใช้ trackpad แบบเนี้ยสบายมากแล้วทีนี้พอเริ่มต้นมาสู่วัยทำงานก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงก็คงต้องเป็น MacBook ที่เราจะเลือกใช้
ก็คือน้องอุ๋ยเนี่ยถือว่าเป็น Apple Loyalty
สุด
สุดๆ คือเราหลงใหลในความที่แบบว่า
สุด
Ecosystem ที่มันครบวงจรของ Apple เนาะแล้วพี่เพลงล่ะเขาขิง
สุด
inner มาเต็มขนาดนี้ทำไมเราถึงเลือกใช้ Windows
คือเหมือนอุ๋ยอะตอนมหาลัยเพื่อนบอกให้เชียร์ใช้ PC ใช่ปะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยตอนมหาลัยทุกคนเชียร์ให้ใช้ Mac กันหมดเลยคือคอมของมหาลัยที่เนี่ยก็เป็นในห้องคอมจะมีแต่คอม Mac หมดไม่มี Windows แต่ว่าพอได้ไปลองใช้แล้วอะไม่เข้ามือเลยคือไม่ชอบเลยเออเป็นคนที่แบบว่าใช้
เออ
PC จนติดแล้วก็ว่าได้ของตัว MacBook อะก็เคยไปลองใช้แบบของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเออก็ถามว่า trackpad มันลื่นจริงไหมลื่นจริงนะแต่ว่าพี่ไม่ชอบความแบบ UI มันอะ
ทำไมอะ
เออมันดู clean clean ใช่ป่ะแต่พี่ไม่ได้ชอบความ clean ขนาดนั้น
อ่า
คือเหมือนส่วนตัวก็ใช้ iPhone เองแต่ก็แบบไม่ได้แต่งหน้าจอให้มันดูมินิมอลมันก็ดูรกตาเหมือนโทรศัพท์คนแก่ทั่วไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> ใช่
เออ
คือ
เออเออเออ
เราชอบความ original อะไรอย่างงี้ป่ะ
อาใช่ชอบความที่มันแบบเล่นอะไรได้เยอะ
อืม
เออชอบเป็นความแบบ multifunction วันหนึ่งเราอยากทำอย่างหนึ่งใช่เปล่าWindows ทำได้วันหนึ่งอยากทำอีกอย่างหนึ่งWindows ทำได้แต่ Mac อะมันจะเด่นแค่แบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้มากขนาดนั้นมันจะไม่มีความแบบว่าหลากหลายมากเท่าไร
โอเค เดี๋ยวเราก็มาถามถึงเรื่องประสบการณ์การใช้งานจริงๆกันบ้างละกันพี่เพลงรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ใช้ Windows มาตั้งแต่แบบป .6 ม .1 อะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็น
อืม
Windows อยู่ใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะอันแรกก่อนก็ได้เรื่องหน้าตาของมัน
อา
คิดว่ามันมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นหน้าตาสวยงามอะไรอย่างงี้บ้างปะ
สวยขึ้นนะเหมือนตัวล่าสุดคือ Windows 11 ใช่เปล่ามันจะมีดีไซน์ที่มีความทันสมัยมากขึ้น
อืม
คือเหมือนถ้าเทียบไปกับ Windows 7คือโอ๊ยเก่าจังอะ <laughs> คือมันจะมีความแบบสีสันที่มันดูแล้วไม่สบายตาเท่าไรอะเออมันเป็นแบบแม่สีอะ
เออเออ
แม่สีรุ้งเจ็ดสีอะไรแบบเนี้ยเออแต่พอ Windows 11อะมันจะมีโทนแบบว่าเล่น gradient
อืม
เล่นมีความแบบเฉดสีอย่างอื่นอะไรที่มีความแบบสบายตามากขึ้นเออโทนส่วนนี้ก็ให้ดีไซน์เขาก็ได้อยู่แต่ว่าคือเหมือนมันเพิ่มเรื่องดีไซน์สวยมาแต่มันก็จะมีความแบบสวยแต่ช้าช้าลงจาก Windows ก่อน
อ๋อมันคือมันพอมันเพิ่มความสวยงามมากขึ้นมันก็จะช้าลงกว่า Windows ตัวก่อน
ใช่ ใช่
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องฟีเจอร์บ้างคิดว่าทางฝั่ง Windows มีอะไรที่ทาง macOS ไม่มี
แน่นอนว่าเป็นความใช้งานได้หลากหลายใช่
เช่น
อ่ะเหมือนตัว Windows อะพูดได้เปล่าถ้าแบบเหมือนเราอยากใช้โปรแกรมเถื่อนอะ
รู้
รู้เลยล่ะอาจจะเป็นอดีตหรือเปล่า
เลย รู้เลยล่ะ อ่าด
อาอดีตใช่สมัยที่ยังไม่มีตังค์ซื้อโปรแกรมดีๆอะไรที่มันแบบ600-700
ี
1,000-2,000อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าเราก็ต้องไปยืมโคดชาวบ้านเขามานิดหนึ่ง
อ่า
มันก็จะโหลดมาใช้ได้แต่ถ้าเป็น Mac จะใช้ไม่ได้ใช่เปล่ามันก็ต้องใช้โปรแกรมแท้ซื้ออย่างเดียวเลยอะไรแบบเนี้ยก็คือข้อดีของฝั่ง Windows คือโปรแกรมแล้วก็เกมหลายๆอย่างอะมันไม่ได้เข้า Mac
อืม
ซึ่งพี่อะเป็นคนที่แบบใช้โปรแกรมอะเยอะมาก เออคือลองมาหลายโปรแกรม คือชอบแบบไปหาโปรแกรมแปลกๆ เกมแปลกๆ อะไรมาเล่นอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วบางเกมมันก็แค่แบบเขาไม่ได้มีงบพัฒนามาก ก็เลยไม่สามารถเข้า macOS ได้ ใช่ ซึ่งมันจะทำให้พี่หมดโอกาสในการเล่นถ้าพี่ใช้ Mac พี่ก็เลยใช้ Windows ต่อไปเพื่อแบบอยากได้ความแปลกใหม่ในส่วนนี้
แล้วน้องอุ๋ยบ้าง
ค่ะจ้ะ
หน้าตาดีไซน์ macOS เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอเค ก็คือตัว macOS ล่าสุดก็คือ macOS 26 ใช่ไหมคะ ก็คล้ายๆโทรศัพท์ใช่ไหมคะก็คือมันก็มี
อืม
Liquid Glass คือมีความโปร่งแสงเนาะ
อ่า
ตามฉบับของ iOS 26 ที่เราเคยเห็นมาในโทรศัพท์ ซึ่งอุ๋ยอะรู้สึกว่ามันก็ว้าวนะ หมายถึงว่าพอเอามาจัดแบบ widget ในตัวของ MacBook อะก็เลิศเลย แต่ว่ามันก็อาจจะยังแบบว่าไม่ได้แบบดูแบบโอ้โหเห็นแล้วว้าวเหมือนในโทรศัพท์เรานึกภาพออกปะแต่ที่แบบเป็นฟีเจอร์ที่อาจจะเล็กๆน้อยๆแต่อุ๋ยชอบมากก็คือ ไม่ว่าคุณจะ copy text อะไรในโทรศัพท์อะ paste ในแบบ Mac อะมัน paste ให้ได้เลย นี่คือว้าวที่สุดในโลกละ
ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเราจะสามารถทำได้ในลงทะเบียน
อืม
Apple ID เดียวกัน
อืม
มันถึงจะเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดทั้ง
ใช่
iPad
อืม
MacBook
อืม
iMac หรือว่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยได้หมดเลยถ้าเราลงทะเบียนเนี่ยเป็น
อืม อืม อืมอืม
Apple ID เดียวกัน โอเค แล้วอยากถามทั้งสองคนบ้าง ในแง่ของการที่เราใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่น จะใช้ทีจะเชื่อมต่อจอทีอะต้องไปหยิบยืมหาของคนอื่นอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าการให้ Type C มาแค่2รูเพื่อ <laughs> ในราคาที่โอ้โห
ตอนนี้น้องอุ๋
เริ่มต้นอะ
ยใช้รุ่นอะไรอยู่
ตอนนี้อุ๋ยใช้ MacBook Air M4 ค่ะ ตอนนี้คือราคาเริ่มต้นอะถูกนะสำหรับอุ๋ยหมายถึงว่าในราคาของ MacBook อะแต่อุ๋ยรู้สึกว่าเฮ้ยในราคาที่คุณสตาร์ทแบบ 30,000 เกือบจะ 40,000 แล้วอะคุณให้พอร์ตชาร์จมา2 อัน
สองรู
2 รูแล้วเหมือนกันเพื่อนี่คือคำถามของผมรู้ปะคือ USB อะก็มีให้บ้างเหมือนเราต้อง
โอเค
add on เพื่อที่เราจะต้องเป็น Pro อะมันยังกักที่เราจะต้องไปซื้อรุ่น
อืม
Pro อะนึกภาพออกป่ะพี่ๆซึ่งแบบอันเนี้ยอุ๋ยรู้สึกว่าไม่เลิศ
แล้ว Windows ล่ะ
อ่ะเอาเดี๋ยวเขาเอาของตอบของอุ๋ยแป๊บนึง
อ่า
นี่ก็คือส่วนที่ไม่ชอบเหมือนกันของ Mac คือมันค่อนข้างที่จะขี้กักอ่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นตัดต่อใช่ป่ะมันก็ต้องเอาแบบระดับรุ่นที่มันสเปคแบบว่า6-7
อ่า
หมื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วซื้อมาแล้วได้รูเสียบมาแค่เนี้ยแต่ถ้าเป็น
อืม
PC อ่ะเริ่มต้นมันก็จะมี USB ให้แล้วประมาณแค่หน้าตรงหน้าปัดตรง PC มันอะก็ประมาณ3อันแล้วยังมีด้านหลังอีก2-3อันอีกอ่ะเออจะเสียบอะไรก็เสียบเออจะทำเป็นสตูดิโออะไรก็ทำไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออ ซึ่งนี่คือแบบสิ่งที่ชอบของ PC ด้วยนะ เพราะว่าคืออุปกรณ์เยอะมากไงไหนจะกล้องเว็บแคมไหนจะไมค์หูฟังอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดใช่
เอาแล้วถ้าอย่างนี้มันต่างกับการที่เราไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มยังไง
ก็มันไม่ต้องซื้อเพิ่ม
อ่าก็คือมันมี
อ๋อแล้วก็ PC สามารถเสียบสายแลนเน็ตได้ด้วยนะ Mac ทำได้ไหมล่ะ
อ๋อ
เออ
เอาแล้ว เอาแล้วยกที่หนึ่ง
อันนี้ต้องยอมเขาเพราะทุกวันนี้ยังให้เขาโหลดฟูลให้เลย อันนี้ต้องยอมจริงๆ
แล้วในเรื่องความเสถียรแล้วความปลอดภัยบ้างอะ Windows เป็นยังไงเราใช้มาแบบนานหลายปีอะไรเงี้ยยังลื่นหัวแตกเหมือนเดิมปะ
อืม โหแต่ว่า Windows มันก็ต้องคอยอัปเดตอยู่เหมือนกันอะ
แต่อย่างที่พี่เพลงพูดไปเมื่อกี้พออัปเดตแล้วเราเปิดการใช้งานแบบเต็มเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคอมเราไม่แรงพอมันก็จะหน่วงปะ
อืม ใช่ คือ Windows อะข้อเสียคือมันอะแน่นอนไวรัสก็ด้วย คือ Windows ติดไวรัสง่ายมากแล้วก็พอใช้ไปสักระยะเราก็ต้องอัปเดตพวกแบบแรมการ์ดจออะไรแบบนี้ให้มันแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าของใหม่มามันก็รู้สึกว่าของเก่าช้าไม่รู้ทำไม
อันนั้นอาจจะเป็นกิเลสของเรา
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Mac มันมีความเสถียรกว่า Windows ในเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องความแรงด้วย มันจะทนกว่า พี่เคยติดไวรัสบ่อยมากอะเพราะชอบไปโหลดโปรแกรมแปลกๆนั่นแหละ
เราเคยเจอใน Mac บ้างไหม
ถ้าใน Mac อะค่อนข้างที่จะติดตรงที่ว่ามันโหลดแอปได้แบบไม่ค่อย
จำกัด
หมายถึงว่ามันมีความจำกัดในแง่หนึ่งคือผมต้องใช้ในทำงานพี่ครับแต่โหลดให้ผมไม่ได้มันหมายความว่าอะไรเงี้ย
ปลอดภัยเกินเหรอ
ปลอดภัยเกินจนบางทีอะรู้สึกว่าให้ปลอดภัยเกินไปแต่ข้อดีของมันที่อุ๋ยประทับใจนะก็คือในเรื่องของ security นั่นแหละ
ในเรื่อง performance แล้วก็การประมวลผลของ Windows เป็นยังไงบ้างเราสามารถตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยดีไหลลื่นปะ
ตอนนี้ก็ดีอยู่เพราะว่าใช้ การ์ดจอค่อนข้างแรงแต่ว่าโดยถ้าตามงบประมาณอะสี่นี่ซื้อจอซื้อคอมเซ็ตทั้งหมดมาประมาณ40,000ต้นๆอะซึ่งถ้าเทียบกับ Mac อะ Mac จะอยู่40,000ต้นๆคืออยู่ในระดับเกณฑ์ต่ำสุดใช่ปะแต่ว่า Windows ได้ระดับที่แบบค่อนข้างดีเลย
อืม
อืมใช่
เออแต่ว่าคือเรื่อง performance อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝั่ง Windows หรือ PC อะมันก็อาจจะได้เปรียบนิดหนึ่งตรงที่เราสามารถเลือก custom เองได้ตามงบประมาณของเราเนาะ
อ่า ใช่
ความเร็วความแรงเพิ่ม RAM เพิ่ม ROM อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยก็
ใช่
การ์ดจออะไรอย่างงี้ก็เพิ่มได้แล้วของ Mac อะ
อุ้ยคิดว่าทำได้ดีเลยในเรื่องของความไหลลื่น เหมือนแบบว่าอาจจะเพราะว่ามันใหม่ด้วยมั้งในส่วนในของ M4 ชิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อเสียของพออุ่ยใช้แอร์ใช่ปะไม่มีพัดลมมันก็เลยทำให้เครื่องมันร้อนเร็วคือถึงแม้ว่าจะอยู่ในแบบห้องแอร์ยังไงก็ร้อนอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อเสีย
สุดท้ายอยากให้แต่ละคนขิงกันหน่อยว่าถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่เราซื้อมามันคุ้มค่าไหมอ่ะเริ่มจาก Windows ก่อนเลย
อ่ะอันนี้ซื้อมา40,000ต้นได้คอมระดับแบบ RTX 4060 เล่นเกมลื่นปื้ดลื่นปื้ดคอมมีพัดลมอะไรเรียบร้อยไม่ร้อนอ่ะ40,000ต้นเป็นไง
40,000ต้นเป็นยังไงบ้าง photo booth สวยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรการเข้าถึงปัญญาอะไรคุณคอการแบบ connect product ด้วยกันเองนี้ค่อนข้างง่ายหรือแบบว่าทำให้รู้สึกว่ามันสะดวกรวดเร็ว
เออบางทีอะคนซื้อ Mac มาเพื่อว่าใช้อยากใช้ได้10 ปีอะไรเงี้ย
เอออันเนี้ยดีอันเนี้ยดีก็คือแบบว่าอุ๋ยเชื่อว่าถ้าคุณจะลงทุนกับอะไรสักอย่างโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ที่คุณรู้สึกว่าจะใช้ไปได้แบบลองอ่ะพอลองอ่ะเมอรู้สึกว่าแมทหนูตอบโจทย์
โอเคเราก็ได้มาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงทั้งสองฝั่งนะทั้ง Windows แล้วก็ macOS นะทุกคน แล้วคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นฝั่งไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วถ้าใครชอบคลิปที่เอาสองฝั่งมา battle กันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย อยากได้ประเด็นไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก็
บ๊ายบาย